ครับวันนี้จะมาสาธิต การทำลำหมักยีสต์นะครับ ใช้ลำ หนึ่งร้อยกิโล นะครับ ส่วนผสมก็จะมี ลำหนึ่งร้อยกิโล หัวเชื้อยีสต์ เราใช้สามร้อยกรัม ปุ๋ยเกลือนะครับ วันนี้ใช้ปุ๋ยเกลือเราไม่ได้ใช้ยูเรีย ปุ๋ยเกลือสามกิโล แล้วก็ กากน้ำตาล กากน้ำตาล กากน้ำตาลใช้ หกกิโล หัวเชื้อยีสต์ หัวเชื้อยีสต์นะครับสามร้อยกรัม พอได้ หัวเชื้อยีสต์สามร้อยกรัมแล้วครับ เราก็ไปผสมน้ำ ซึ่งน้ำที่เราเตรียมไว้เนี่ย หนึ่งร้อยลิตรนะครับ เทใส่ลงไปเลยครับ เทใส่ลงไปเลยนะครับ น้ำหนึ่งร้อยลิตร กากน้ำตาลใส่ลงรวมลงไปเลยครับ อันดับต่อไป กากน้ำตาล กากน้ำตาลหกกิโล ใส่ลงไปเลยครับ อย่างน้อยหกกิโลนะครับ มากกว่าไม่เป็นไร อันนี้ได้หกกิโลแล้ว เราก็ทำมาทำการกวนนะครับ เราใช้กวนด้วย ไดโวนะครับ ถ้าเราใช้ไดโวกวนเนี่ยจะใช้อยู่เวลาอยู่ประมาณ สิบห้านาทีถึงยี่สิบนาที แต่ถ้าไม่มีไดโวเราก็ใช้ มือกวนเอานะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมง กวนไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณสิบห้านาที หลังจากสิบห้านาทีแล้วเดี๋ยวเรามาดู เอาครับ ตอนนี้ครบสิบห้านาทีแล้วนะครับ เราจะ ถอดปลั๊กแล้วก็จุด ไดโว่ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ปล่อยทิ้งไว้ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วเราถึงจะเอา น้ำหมัก ไปผสมกับ ลำที่เราเตรียมไว้นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราทิ้งไว้ก่อนนะครับหนึ่งชั่วโมง แล้วเดี๋ยวค่อยมา ดูกันใหม่ ลำดับต่อไปนะครับ เราก็ จะมาเอาน้ำหมักที่เราหมักไว้แล้วมากกว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ ไปเทใส่กับลำที่เราเตรียมไว้ แต่อันนี้ผมหมักไว้ข้ามคืนนะครับ ลำที่ผมเตรียมไว้ถุงละสิบกิโลนะครับ ลำสิบกิโลก็จะใช้ น้ำหมัก สิบกิโลเหมือนกันนะครับเท เทใส่ เทใส่น้ำหมัก เอาน้ำหมักเทใส่ไปในลำเลยนะครับ มัน ลงไปหน่อยก็ได้ครับ บีบบีบข้างถุงมันก็จะค่อยๆซึมลงไป นะครับ มันจะได้ลงเร็วนะครับ ครับ อันนี้รอให้มัน ซึมลงไปหน่อยนะครับ อันนี้เรามาดูถุงที่ ที่ผมเทไว้นะครับ แล้วมันซึมลงไปแล้วนะครับนี่ครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ครับ หลังจากนี้เนี่ยเราก็ผูกปากเลยครับ เดี๋ยวผมเอาเชือกฟางก่อน ผูกปากนะครับ ผูกปากถุงให้สนิทนะครับ ครับ พยายามอย่าให้มีอากาศ ผูกปากถุงนะครับ ผูกแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อ่า เราจะทิ้งไว้ สิบ สิบวันเป็นอย่างน้อยนะครับ สำหรับ สูตรที่ใช้ปุ๋ยเกลือนะครับ แต่ถ้าเราใส่ยูเรียแทนปุ๋ยเกลือก็จะต้องทิ้งไว้อย่างน้อย สิบสี่วันนะครับ หลังจากครบ สิบวัน หรือ สิบสี่วันนะครับ เราก็เอามาให้สัตว์เลี้ยงกินได้เลยครับ ครับ ขอจบคลิปแค่นี้ครับ